มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ล่ะ ปลายฟ้าให้เขาพาย่าง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอิหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆ ยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอ้ายสิพาเจ้าย่าง ขอบคุณค่ะ อะไร เดี๋ยวนะคะ อ้ายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง หรูสุดก็แค่กะเพราข้างทาง ดีแน่กะพาย่างตลาดนัดวันเสาร์ ร้องได้ส่ำนี้ค่ะ เพราะว่าเพลงนี้บ่ค่อยได้ฟัง มันอาจจะได้ยินเสียงรถนิดนึงนะคะ ปลายดอยใหม่ พี่แคปไม่ทัน ปลายดอยอะไร กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วฮักไปช้ำไป เจ็บมาจนหัวใจเซเว มาหลอกให้ฮัก แล้วน้องก็โดนเท หัวใจสิเพลกลุ่มมาทันบ่คุ้มครอง กุหลาบดอกนี้เอาหนามมาแทงหัวใจ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เคยสมหวัง บอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพัง บ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบเจอ ขอบคุณค่ะ ขอเพลงอื่นได้ยกเว้นเพลงตัวเอง ยกเว้นเพลงหนู ห้ามขอเพลงหนู เพราะว่าหนูร้องบ่อยแล้ว อุ้ยแม่ตกใจหมดเลย เขื่อนลำปาวผู้บ่าวนัดให้มาเจอ น้องนี่ยังละเมอ ไม่มีเงาอ้ายให้เห็น ล่องลอยแล้ว หัวใจน้องขาดกระเด็น ใส่น้ำสาดแสงตะเว็น สวยงามเด่นใจน้องร้อนทรวง หนุ่มเมืองน้ำดำ อ้ายทำให้ช้ำดวงแดง อ้ายนั้นไปเทคแคร์ สาวไม่อื่นมาเดินควง อกหักแล้ว หัวใจอกหักทั้งยวง น้ำตาสาวนารินร่วง อ้ายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาว อ้ายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาว แน่พี่จ๋าสาวลำปาว ผิดหวังเหลือหาย นาทีใครมาให้ส่งการวางความฟังความอ้ายเว้าเลยสาวบ่เจอ เบิดเธอเลยอยู่กันคนเดียว สายตาแล้วหาชายบ่มาน้อง ขัดข้องละขัดข้องแนวใด ขัดข้องละขัดข้องแนวใด หรือข้างใจอ้ายบ่เฉลย หนุ่มเหนือหรือว่าเมืองเลย น้องก็ไม่เคยสายตาแสง ฮักเดียวนั้นก็คืออ้าย นั่งจนสายเพื่อรอคอยคุณ แต่เช้าเย็นบ่ายเสียสูญ หรือว่าบุญของเฮาบ่มี หรือว่าบุญของเฮาบ่มี